I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงและกับเกม Rodeo Stampede นั่นเองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนั่นเองนะครับสำหรับchannel นี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วสำหรับการ cast เกมมือถือนั่นเองโอ้โห
Wow.
ส่วนเกมนี้นะครับจะน่าสนใจไงเดี๋ยวก็มาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นเจ้าของสวนสัตว์ลอยฟ้า ซึ่งเราต้องตามจับสัตว์ต่างๆนะครับมาอยู่ในสวนสัตว์ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งทำให้เราได้ตังค์มากขึ้นนะครับจากผู้ชมนั่นเองนะครับโอเค เริ่มมาก็ ปึ๊บ เราสามารถเลือกฮีโร่ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถแต่งเองได้ <laughs> ต้องสุ่มเอารึบนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ หน้าเหมือนกันเลย โอ้โหวินนี่ดำ แม <laughs> วแมวแมว นี่ผู้หญิงนะครับ สังเกตนะครับตรงนม <laughs> นมซะเหลี่ยมเลยเนี่ย เราจะมาเป็นคนนี้ดีกว่า โอ้โห เหมือนคาวบอยแล้ว ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับปึ๊บ นี่ก็คือการสอนเล่นนะครับ กดค้าง แล้วก็กดปล่อย แล้วก็กดอีกทีนึง จับสัตว์นะครับ ต่อไปก็อะไรอ่ะ อ๋อ ปล่อย แล้วก็ จับสัตว์นั่นเอง โอเค มีซ้ายขวาเลื่อนได้ด้วย เฮ้ยชึบ อันนี้ผมเล่นใน คอมพิวเตอร์นะครับ <laughs> บังคับยากน่าดู โอ้โห นี่ครับ สัตว์ตัวแรกของเรา <laughs> เริ่มมาได้ควาย <laughs> โอเค สามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้นะครับ มุมไหนดี มุมนี้ละกัน นี่ ชื่ออะไรเนี่ย อาซิ อาซิ อาซิซิ โอ้โห เอาละครับ นี่ก็คือของจริงแล้วนะ ตอนนี้เราจะเริ่มจับสัตว์ในทุ่งสะวันนานะครับ ไปกันเลยฟรึบ มาละ มาละ ตะดึกตึกตึกตะดึกตึกตึก โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย มันจะมีระยะเวลาในการขี่สัตว์นะครับ ถ้าขี่ไปสักระยะหนึ่งนี่มันจะเริ่มพยศนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนสัตว์ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นั่นเองนะครับ โอเค พยายามอย่าชนสิ่งกีดขวางนะครับ เอาละ เริ่มพยศละ มาไล่ มาไล่ เราจับมาไล่กันเถอะ เฮ้ย เฮ้ยเชิบ โอเค เดี๋ยวนี้ก็ เอาละ มาไล่ เป้าหมายของเรา ยอบ ได้แล้ว โอเค ตอนนี้เลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อน เอาให้เชื่อง เอาให้เชื่อง เรียบร้อย สีบลา มุมไหนดี เฮ้ย มุมนี้สวย แชะ เรียบร้อย ชื่อแซปโป้นะครับตัวนี้ โอเค ตอนนี้ก็ทำ quest สำเร็จได้มา 50 บาท <laughs> ไป โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ก็คือสวนสัตว์ของเรานะครับ อันนี้เราสามารถอัปเกรดคอกได้นะครับ ตอนนี้เราอัปเกรดคอกของ buffalo กัน ว่าง่ายก็คือควายนั่นแหละ นี่คอกควายนี่ เฮ้ยอะไรวะ สามารถเปิดให้ผู้ชมเข้ามาดูได้แล้วนะปึ๊บ แน่ตอนนี้ดูควายเสีย11 บาทอ๋อถ้ากดตรงนี้ปุ๊บจะ double นะครับก็คือการดูคลิปโฆษณานั่นเอง เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับถ้าเราเปิดสวนสัตว์ตอนนี้เราก็จะได้ตังค์ทั้งสิ้น132 บาทนั่นเองไป เปิดเลย <laughs> โคตรแนวสวนสัตว์ลอยฟ้านะครับโอ้โห พวกเด็กๆก็แห่กันเข้ามาดูครับ อึ๊บดูสิ เราจะอัปเกรดคอกของซีบ้านะครับปรึบ นี่เจ้าม้าลายของเรานี่อัปเกรดคอกแล้ว เลเวลก็สำคัญนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นคอกควายดีกว่า นี่ครับถ้าสมมุติเราเป็นเลเวล2นะครับเราจะสามารถ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้โอเคเลเวล3นี่เราจะสามารถแบบ ชนคนอื่นได้นะครับเหมือนกับว่ามันจะพุ่งอะ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดให้ดูนะปึ๊บ ปึ้งอัปเกรดอีกทีได้ไหมได้ไหมอ๋อตังค์ไม่พอว่ะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็เลือกได้นะว่าจะขี่ตัวไหนไปจับสัตว์ เราลองขี่ม้าลายดูเฮ้ยแมวขี่ควายดีกว่า <laughs> เราเป็นไอ้ทุยนะครับขี่ไอ้ทุยปึ๊บ ไปกันเลยอย่างแนว ปู <laughs> ตกไปไม่ตายด้วยนะ มาครับ โอ้ เอาละครับตอนนี้เราต้องหาสัตว์ตัวอื่นๆชึบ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  เกมนี้มีการเก็บสถิติด้วยนะครับโอ้โอ้เริ่มพยศเริ่มพยศไม่เอาเอาตัวที่มันเชื่องเชื่องดีกว่า ขี่ไปเรื่อยๆ เอาครับ ตอนนี้ก็500 เมตรแล้วฮึบ นี่โอ้เกือบชน <laughs> พวกนี้ชนกันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวใหม่ตัวใหม่คืออะไรเอ่ยต้องดูครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ควายป่านั่นเองนะครับโอ้โหหน้าตาเชื่องเชื่อง <laughs> ไปถ่ายรูปสักหน่อย โอเคเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยก็วิ่งกันต่อนะครับ อะไรเนี่ย quest ก็คือให้เราขี่ควาย4ตัวในการวิ่งครั้งเดียว ได้สิไม่มีปัญหา เอาละครับ อีก3ตัวฮึบ โจเรียบร้อยครับครบ quest จากนั้นเราจะตามจับสัตว์ตัวอื่นต่อ เฮ้ยชื่อโอ้โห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 พยศเฮ้ยกองกองกอง ได้ตังค์ มันจะมีลายแปลกๆด้วยนะครับ เราต้องหาก่อน ยิ่งไปไกลยิ่งเจอสัตว์หายากนะครับเฮ้ยอ้าย โอ้ยนี่มันช้างนี่หว่าข้างบนโอ้ยช้างช้างช้าง ฮึบ1,000 เมตรนี่ช้างมีความสามารถในการ <laughs> ชนอะไรก็ได้โอ้โหยกเว้นก้อนหิน ช้างแอฟริกันนะครับโอ้โหถ่ายรูปคู่กับม้าลายด้วยนี่แชะเลยโอ้โหควิกเล็ก <laughs> ชื่อแม่งโคตรเท่ เอาละครับโอ้โอ้โหมันจะพยศนะครับ ถ้าช้างพยศเมื่อไหร่นี่มันจะโยนเราทิ้งทันทีนะครับ ถ้าเราอัปเกรดช้างนี่อีกหน่อยเราสามารถชนพวกก้อนหินตามทางได้ด้วยนะครับโอ้โหเฮ้ยม้าลายพันธุ์ใหม่ โอเคต้องจับครับจังหวะนี้ จับได้ไหมเรียบร้อยบลาเซฟ เฮ้ยเท่จริงๆตัวนี้ ชื่ออะไรเพรสโต้ <laughs> ชื่อเป็นอาหารเลยเว้ยเฮ้ยอย่าพยศอย่าพยศโอ้โหรัวรัวรัวเดี๋ยว พี่ดื้อนะ รู้ตัวไหมโอ้โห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 เฮ้ยแม่งมีทั้งแม่น้ำภูเขาเดี๋ยวทางมันแคบลงว่ะ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอ้โหโอ้ยโอ้ยตัวใหม่หาตัวใหม่ครับตอนนี้ หาตัวใหม่2,000 กว่าแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยนี่ครับแม่กดดูวิดีโอ เฮ้ยชึบ กลับมาฟื้นอีกทีนึงได้ครั้งเดียวเฮ้ยม้าลายพันธุ์ใหม่ม้าลายพันธุ์ใหม่ เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเราอัปเกรดยานเราสามารถเปิดแมปได้เยี่ยม ไหนลองดูซิ โอ้ใช้100นะครับ ปะ เราจะย้ายที่นะไปหาสัตว์ตัวใหม่ๆกันนี่ปึ้งโอ้โห เราสามารถหาสัตว์อื่นๆเพิ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขี่ช้างดู ขี่ช้างจับตั๊กแตน อ๋อตังไม่พอ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เราจะขี่ช้างกันนะครับปึ๊บ แล้วก็ไปกันเลย ปุ้ง ขอต้อนรับสู่สถานที่ใหม่นะครับนี่ช้างมีความสามารถ แบบนี้นั่นเองโอ้โหตอนนี้ยังชนต้นไม้ไม่ได้มั้งหรือว่าได้วะ น่าจะได้นะครับ ดูนะครับถ้ามันพยศเมื่อไหร่มันจะเหวี่ยงเราทิ้ง เอาละ เดินทางครับเดินทางไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะมีควายพันธุ์ใหม่อะ <laughs> มีควายพันธุ์หายากไหม ข้าต้องการควายโอ้โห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 ไอเกเร หวัดดีควายป่า <laughs> วิ่งโคตรช้าแล้วครับตัวนี้ เฮ้ยชะปะกึบเรียบร้อย มาครับ กล่องครับกล่องปับนี่เก็บชนต้นไม้เฮ้ยนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศนี่นกกระจอกเทศมีความสามารถในการวิ่งที่ไวมากนะครับ เรียบร้อยครับนี่ออสติกชื่ออะไรวะ <laughs> อ่านถูกว่าโอ้โห ไส้เดือนหรือนกกระจอกเทศวะหน้าตา <laughs> โอเคถ่ายรูปครับนี่ นกกระจอกเทศเมื่อมันพยศเมื่อไหร่นี่เตรียมตัว <laughs> วิ่งเร็วได้เลยนะครับโอเคมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ เอาละโอ้โห โคตรไวเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ตัวไหม <laughs> เอาละครับเริ่มพยศแล้ว เอาละ ความไวนี่จะเพิ่มขึ้นมากนะครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ยต้องมาดูกันครับเดี๋ยวจะชน อะไรอะไบสัน โอ้โหเป็นควายหัวโหนก <laughs> นี่ถ่ายรูปโอ้โหชื่อทันเดอร์นะ สายฟ้างั้นเหรออ้าว โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาดูที่ฟาร์มของเรากันดีกว่านะครับ <laughs> นี่เจ้าไบสันของเรา โอ้โหเขาบอกว่าเป็นผมที่สวยงามนะครับ จากทรงของปี 70 <laughs> ตัวนี้เขาบอกว่าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เว้ย เป็น buffalo ป่านะครับ <laughs> นี่อันนี้ควายธรรมดาแอฟริกันนะครับ โอ้โห สุดยอด ส่วนตัวนี้ มา โอ้ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นลายที่แบบว่าสวยงามนะครับ มี black highlight ด้วย อันนี้ก็เป็นม้าลายธรรมดานะครับ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่นกกระจอกเทศ นี่ครับ อ้าวเฮ้ยทำไมรู้สึกแย่ล่ะ อ๋อกรงไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ ผมจะสร้างกรงให้เขา เฮ้ย ตอนนี้อย่าเพิ่งดิ อัปเกรดก่อน เดี๋ยว อัปเกรดต้องใช้เงิน 40 บาท นี่ happy ยัง ดูสิ โอเคครับ รู้สึกว่า happy ขึ้นนะครับ ดีเลย ช้างบอกกรงกูล่ะ กูมาก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้อีก โอ้โห นี่ครับ อัปเกรด นี่ zebra ดีขึ้น โอเค ตอนนี้เราก็เปิดให้ทุกคนมาเข้าชมดีกว่านะครับ นี่ เป็นไง จะได้เยอะขึ้นนะครับ โอ้โห 96 เดี๋ยวขอดูวิดีโอแป๊บนึงดีกว่า เพื่อให้มันคูณ2นะครับ มา เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลองต่อจอยดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยชึบ พวกนักเรียนมาแล้ว <laughs> ไหนดูซิแต่ละคนรู้สึก happy หรือเปล่า ช่างมันนะครับ ตอนนี้เราก็ ลองเอาพวกอะไรออกไปต่อสู้ดีวะ เอาควายเนี่ยแหละ ไป ขี่ควายนะครับ ลุยกันเลย ปุ่ม มา โอ้โห ตอนนี้ใช้จอยแล้วนะครับ เฮ้ยชึบ ไม่รู้จะง่ายขึ้นหรือเปล่า ไปเลยเจ้าทันเดอร์ โอ้โห ทันเดอร์ ขนาดเป็นสัตว์เลี้ยงเรานี่ มันยังพยศเลยดูดิ โอ้โห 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 เร็วชิบหาย โอ้โห อ้าว เขาบอกว่าถ้าเราอัปเกรดคอกช้างอีกทีนี่จะมีช้างเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ ก็ดีสิ นั่นแหละ <laughs> มีน้ำให้ช้างกินนะครับ ต่อไปแล้วก็อัปเกรดอันนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะทำให้อะไรวะ อ๋อ คูณ3อ๋อ โอเค มีพวกนกกระจอกเทศมากขึ้นนะครับ ดีเลย เพราะฉะนั้น ขี่นกกระจอกเทศไปลุย ตกไปขนาดนี้มันก็ไม่ตายนะ น่าคิดจริงๆ มาจนถึง 3,000 แล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เริ่มพยศ เริ่มพยศ โอ้โห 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 เยอะไปไหน โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับเกม Stampede อะไรไม่รู้ <laughs> โอเค เกมนี้ก็สนุกสนานนะครับ มีการทำสกอร์ แล้วก็ จับสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ นี่น่ารักทั้งนั้นเลยครับ อีกหน่อยก็จะมีสัตว์ต่างๆมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยีราฟหรือว่านกอีแร้งก็สามารถขี่ได้นะครับ โอ้โห น่าตื่นเต้นมาก สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี เกมนี้ก็ สนุกสนานนะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยครับผม โอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนแล้ว <laughs> ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ กดติดตาม Channel นี้นะครับเผื่อจะมี คลิปแนะนำเกมดีๆแบบนี้ออกมาอีก ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม